พี่น้องชาวราศีสิงห์ครับในช่วงเดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2565 มี Wheel of Fortune กงล้อของโชคลาภของทรัพย์สินเงินทองของสิ่งที่มีความน่าอัศจรรย์ที่จะหมุนเข้ามาในช่วงเวลานี้แต่ในขณะเดียวกันจุดเปลี่ยนจุดหักเหจุดที่ควรระวังก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีสิงห์ครับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีสิงห์ในช่วงเดือน สิงหาคมพุทธศักราช 2565 เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ โอกาสที่จะไม่ถูกต้องกับชีวิตของท่านก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮัก สำหรับท่านที่อยากดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID Line ฮักดู หรือไม่ก็จากหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 นะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีสิงห์คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ชาวราศีสิงห์คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคม จนถึงวันที่ 16 กันยายนนะครับ สำหรับพี่น้องที่ได้รับการผูกดวงเป็นลัคนาราศีสิงห์ก็มาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าเส้นทางดวงของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2565 จะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขจะเป็นอย่างไร มาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของหน้าที่การงาน พี่น้องชาวราศีสิงห์จะมีการงานดีหรือไม่ดีเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างมาดูกันครับมาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นแฮงแมนนะครับแฮงแมนคือสถานการณ์ที่มันพลิก กลับตลปัตรกลับด้านกลับวงจรชีวิตเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานท่านอาจจะย้ายงานแบบปุบปับกระทันหันเปลี่ยนแปลงงานคนที่ทำงานอยู่ดีๆก็อาจจะตกงาน หรือไม่คนที่รอคอยงานวันนี้พรุ่งนี้ได้งานนั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่มันหมุนกลับด้านแบบรวดเร็วขึ้นอยู่กับปัจจัยด้านอื่นๆที่จะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นทางด้านดีหรือไม่ดีนะครับคือพลิกเปลี่ยนแบบรวดเร็ว เพราะฉะนั้นแนวทางชีวิตของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ต้องมีความรอบคอบมีความระมัดระวังมีการวางแผนที่ดีในการที่จะดำเนินชีวิตรวมทั้งการทำงานการปฏิบัติงานด้วยนะครับเพื่อที่เราจะรับเหตุการณ์รับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นมาในขณะที่เราไม่รู้ตัวไม่คาดคิดมาก่อนนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2นะครับเป็น1ถ้วยนะครับนี่คือบรรยากาศอารมณ์จิตใจสำคัญมากๆในการที่จะดำเนินชีวิตหรือการทำงานในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับใครสามารถควบคุมอารมณ์ควบคุมบรรยากาศดีๆได้นะครับก็จะเป็นต่อในการที่จะทำอะไรก็มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นกว่าคนที่จิตใจไม่แน่นอนสับสน นะครับอันนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับหนักแน่นมีแนวความคิดที่เป็นบวกมีพลังสร้างสรรค์นั่นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็นราชินีถ้วยนะครับนี่ก็เรื่องของงานที่ยังมีความมั่นคงยังมีโอกาสดีมีปัจจัยภายนอกที่เติมเต็มแต่บางท่านก็อาจจะยังไม่รู้สึกว่าไม่พอใจกับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่และได้รับอยู่ในช่วงนี้นะครับนั่นเป็นเรื่องของสภาพจิตใจนะครับเน้นไปที่เรื่องของสภาพจิตใจความมั่นคงสติความรู้ความสามารถ การไม่ประมาทเพื่อที่ท่านจะได้ผ่านเหตุการณ์ผ่านที่สถานการณ์อะไรบางอย่างที่มันไม่ดีแล้วให้มันผ่านพ้นไปให้ได้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่2คือเรื่องของ การเงินสำหรับพี่น้องชาวราศีสิงห์จะมีเส้นทางการเงินเป็นอย่างไรดีหรือไม่ดีมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็น Wheel of Fortune เป็นกงล้อของโชควาสนาโชคลาภทรัพย์สินเงินทองเส้นทางชีวิตที่จะเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็ว นะครับวันนี้ก็รวดเร็วเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีแฮงแมนอยู่ในวงจรชีวิตนะครับพอมี Wheel of Fortune เข้ามาอยู่ในเส้นทางของการเงินโอกาสของชาวราศีสิงห์ที่จะพลิกเปลี่ยนสถานการณ์จากจุดที่มันตกต่ำในด้านของการเงินสถานการณ์วิกฤตการเงิน ไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะครับนี้มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นมาการเปลี่ยนแปลงทั้งหลายทั้งปวงมีความน่าอัศจรรย์มีปาฏิหาริย์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามีเรื่องของบุญกุศลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับก็แต่ละท่านแต่ละคนก็อาจจะพบการเปลี่ยนแปลงที่แตกต่างกันไปแต่แนวโน้มเรื่องของการเงินท่านมีแนวโน้มที่ดีขึ้น เปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นในการที่จะได้ทรัพย์สินเงินทองเข้ามาจำนวนมากมายในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2นะครับเป็น5เหรียญนะครับแม้ว่าท่านจะมีโอกาสดีในเรื่องของการเงินแต่มองไปที่รายจ่ายแล้วพี่น้องชาวราศีสิงห์มีรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะนะครับก็ต้องบริหารมีโชคลาภมีเส้นทางดีๆของการเงินก็ต้องดูแลเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยเผื่อว่าบางครั้งบางคราวท่านอาจจะต้องจ่ายเงินแบบไม่รู้ตัวจำเป็นต้องจ่ายแบบทีละเยอะๆก็เป็นไปได้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็นเด็กถือถ้วยนะครับก็เป็นบรรยากาศ ในครอบครัวลูกหลานบริวารที่จะต้องมีส่วนในเรื่องของการเงินนะครับไม่ว่าจะช่วยกันหาหรือว่ามีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่จะหมุนวนเข้ามา ซึ่งเป็นจำนวนที่อยู่ในแวดวงอยู่ในสิ่งที่ท่านต้องรับผิดชอบอยู่ด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องของความรัก เส้นทางความรักครอบครัวชาวราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็นเด็กถือเหรียญนะครับเด็กถือเหรียญก็เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นเรื่องของบรรยากาศดูแลครอบครัวเรื่องของเงินเงินทองทองทรัพย์สินรายได้ต่างๆนะครับก็เป็นการจัดการบริหารเพื่อให้ครอบครัวเติมเต็มเข้ามาสิ่งที่ขาดก็ช่วยกันสร้างสรรค์สิ่งที่มีอยู่แล้วก็รักษาไว้ให้ดีนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็นเด็กถือดาบนะครับพี่น้องชาวราศีสิงห์ครับก็เรื่องของลูกของหลานบริวารเช่นเดียวกันนะครับต้องดูแลบางคนบางครอบครัวก็อาจจะมีเรื่องที่ต้องแก้ไขต้องจัดการมีพฤติกรรมบางอย่างที่ต้องดูแลอยู่เป็นพิเศษอยู่ด้วยนะครับก็เป็นสิ่งที่ ควรใส่ใจภายในครอบครัวภายใน คนที่เรารับผิดชอบดูแลซึ่งกันและกันนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น The Moon นะครับ The Moon คือเรื่องของความคลุมเครืออาจจะตัดสินใจอะไรไม่ค่อยแน่นอนนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติในช่วงนี้นะครับอาจจะคิดมากไปนิดนึงเจอปัญหาตรงนั้นตรงนี้เข้ามาด้วยนะครับภาพรวมของครอบครัวความรักนะครับอยู่ในการดูแลการบริหารการเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับการเปลี่ยนแปลงอะไรดีๆขึ้นสร้างบรรยากาศใหม่ๆที่ดีขึ้นนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ผ่านพ้นเรื่องของความไม่แน่นอนไม่แน่ใจปัญหาบางอย่างไปให้ได้นะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องที่4คือเรื่องของทิศทางแนวทางการแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆสำหรับพี่น้องชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับมาดูกันว่าเป็นอย่างไรเป็น Tower นะครับ Tower Hangman นะครับมีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเส้นทางในการที่จะดำเนินต่อจากนี้ไปพี่น้องชาวราศีสิงห์ควรไม่ประมาทระมัดระวังเพราะว่าบางทีเราอาจจะเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงรวดเร็วเข้ามาด้วยนะครับจะดีไม่ดีอย่างไรก็ต้องระมัดระวังไว้ก่อนดีกว่านะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น2เหรียญนะครับเรื่องของความรักพี่น้องชาวราศีสิงห์ภาพรวมความรักนะครับสำหรับคนที่รอคอยความรัก มีโอกาสดีที่จะสมหวังจะได้พบเจอจะเข้าใจซึ่งกันและกัน นี่เป็นส่วนที่สำหรับคนที่กำลังรอคอยความรักคนรักอาจจะอยู่คนละที่ห่างไกลกันมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะครับเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นรอคอยแล้วสมหวังนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็นอัศวินถ้วยนะครับอัศวินถ้วยคือการที่เราจะต้องทำอะไร ด้วยความละเอียดรอบคอบระมัดระวังพิจารณาให้ดีๆนะครับอันนี้เป็นส่วนสำคัญเพราะว่ามันมีสถานการณ์มีเรื่องราวที่อาจจะเปลี่ยนแปลงปุบปับหรือว่าเหตุการณ์บางอย่างที่เราคาดคิดไม่ถึงอยู่ด้วยนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่ทาโร่ใบที่13เพื่อเป็นการประกอบการพยากรณ์สำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือน สิงหาคมนะครับเป็นอย่างไรมาดูกันครับเป็น2เหรียญนะครับการจัดการเรื่องของการเงินมีส่วนสำคัญมากๆนะครับแม้ว่าดวงของท่านจะมีโอกาสได้เงินเยอะแต่ว่ารายจ่ายก็มีเยอะเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นบริหารจัดการดูแลเรื่องของการเงินเพื่อที่จะให้เกิดความสมดุลเพื่อให้เกิดความมั่นคงดีขึ้นต่อไปนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีสิงห์ในช่วงเดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2565 นะครับเส้นทางของชีวิตเส้นทางของการงานมีโอกาสเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วไม่กล้าโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงการเดินทางการที่เราอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงวงจรชีวิตแบบปุบปับกระทันหันด้วยนะครับพี่น้องชาวราศีสิงห์ต้องระมัดระวังดำเนินชีวิตด้วยคำว่าไม่ประมาทไม่ว่าจะกิจกรรมส่วนตัวการงานการเดินทางการจะทำอะไรก็ตามนะครับเพราะว่าเราอาจจะเจอปัญหาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับส่วนเส้นทางของการเงินมีรายจ่ายเยอะในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับมีการดูแลการบริหารเติมเต็มส่วนที่ขาดและมีโอกาสดีมากที่ท่านจะได้รับโชคมีดวงดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับมีการเปลี่ยนแปลงมีการพลิกเปลี่ยนแบบวิกฤตเป็นโอกาสมีเงินหมุนมาเทมาเยอะแยะทีเดียวนะครับโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนเยอะๆพลิกเปลี่ยนชะตาชีวิตได้รวดเร็วก็มีความเป็นไปได้นะครับแต่อย่างไรก็ต้องบริหารจัดการเรื่องของการเงินเรื่องของรายจ่ายควบคู่กันไปด้วยนะครับความรักอาจจะเริ่มต้นภายในครอบครัวนะครับดูแลซึ่งกันและกันไม่ว่าเป็นลูกหลานบริวารคนที่ท่านรักและห่วงใยในเรื่องพฤติกรรมบ้างในเรื่องอะไรบ้างนะครับอาจจะหงุดหงิดรำคาญใจเจอปัญหาตรงนั้นตรงนี้อยู่บ่อยๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องใจเย็นๆในการที่จะดูแลภายในครอบครัวนะครับส่วนทิศทางแนวทางของชีวิต มีแนวโน้มที่ท่านจะเจอเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่มันไม่คาดคิดนะครับก็ต้องฝากไว้เป็นแนวทางระมัดระวังจะทำอะไรขอให้มีความละเอียดความรอบคอบป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะครับใครที่รอคอยความรักมีโอกาสจะสมหวังนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะดีไม่ดีก็ต้องระมัดระวังบริหารไม่ว่าจะการดำเนินชีวิตการดูแลตัวเองการดูแลคนในครอบครัว การบริหารจัดการเรื่องของการเงินนะครับเพราะว่าช่วงเดือนสิงหาคมเป็นช่วงที่เปลี่ยนผ่านพลิกเปลี่ยนแบบรวดเร็วปุบปับกระทันหันไม่น้อยสำหรับพี่น้องชาวราศีสิงห์นะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องที่เกิดในราศีสิงห์ในช่วงเดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2565 มาครบทั้งเรื่องการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภ โอกาสต่างๆนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดู เพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่อยากดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID Line ฮักดูหรือไม่ก็จากหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 นะครับ เอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านทุกคนจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆผ่านพ้นอุปสรรคแก้ไขปัญหาได้มีชีวิตที่พบกับความสำเร็จรุ่งเรืองสมหวังทรัพย์สินเงินทองรายได้ความรักและก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ